พินิจพงศธร จุดธูปเทียนบูชา บูรพาจารย์ ท่านที่สาม คุณแม่น้อยเจียวิริยบุญญา จุดธูปเทียน บูชา พระแก้วมรกต และท่านที่สี่คุณสมศักดิ์ ปัดอาสาเป็นผู้เปิดกลวย ถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมรูปนะครับ ก็ได้ทราบตามนี้ ที่เหลือนั้นก็ประนมมือยกมืออนุโมทนาในการบูชาครั้งนี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญ คุณหญิงแม่นะครับขอกราบเรียนเชิญคุณหญิงแม่ คุณฉัตรสธร คุณสมศักดิ์ ปัดอาสาและคุณแม่น้อยนะครับ เกียรวิริยะบุญญา ทั้งสี่ท่านพร้อมกันเลยครับผม แม่แค่นี้ฮะ เรายังมีต้องอยู่ไม่เลยครับ ทุกท่านประนมมือและหันหน้ามาทางคุณหญิงแม่ครับเพื่อร่วม บูชาพระรัตนตรัย